ลูกค้าเข้าร้าน
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเช่าหนังเหรอครับ
พี่พอจะมีหนังรักบ้างไหมครับ
นี่เลยกำนันถึก ชื่อก็บอกแล้วว่าหนังรัก สมบัติเมธานีตามหลีอรัญญาทั้งเรื่องนั่นแหละ หรือไม่ถูกใจนี่ ครูบ้านนอกปิยะตระกูลราชทำการแสดงตอนจบพระเอกตายเด็กนักเรียนร้องไห้กันละงม ว้าย บอกตอนจบซะแล้วอย่าไปเลยพี่คงไม่สนุก
งั้นยังไงแล้วเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับพอดีที่บ้านยังไม่มีเครื่องเล่นนะครับ
ผมมีให้เช่า
ยังไม่เช่าอะครับ
ผมให้ยืม
คงไม่ยืมอะครับ
เอาไปเฉยๆพี่ไหนๆเข้ามาแล้วจะเพิ่งเสียเที่ยวเลยเอาไปสักม้วนดีไหม
เอาไว้ให้ลูกค้าคนอื่นแล้วกันนะพี่ อ๋อไม่เป็นไรพี่ไว้ดูเองแล้วกันครับ
นึกว่าประเดิม
พี่ไว้ก่อนแล้วกันนะ
เอานะเราเหมือนพี่น้องกันพี่สนใจผมให้ไปดูก่อนแล้วค่อยเอามาคืนแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับ
พี่
ครับ
ผมพูดดีๆแล้วพี่จะไม่เอาเลยสักม้วนเหรอครับ
ยังไม่รับดีกว่าครับพี่
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงมาแล้วไม่เช่าเหรอ
เข้าใจครับพี่ เอาไอ้เหี้ยกูไม่เช่า
กูจะให้มึงเช่าอ่ะ
กูไม่เอา
ทำไมเราเอาไปจะเช่าแล้วจะเอากูก่อนสักม้วนได้ไหม
กูไม่ กูไม่เอา
กันก็เลยมัน
อะไรกันไป ไปบ้านครับ
กูว่ากูจะไม่ล้วงกระเป๋าใครแล้วนะ
มึงเอากระเป๋าตังค์ไปทำไม
นั่นน่ะสิ พ่อของพี่มาทำไม เดี๋ยว เสือภูเขา นี่เป็นการสมนาคุณจากทางร้าน